มีกบน้อยก็เขียดนั่น
กบครับพ่อ
นี่ดิ โอ้เขียดตัวใหญ่เถอะลูกเอาลงเป็นเพอ
ฮึบ
เขียดอีโมครับ โอ้ตัวงามที่ได้เนาะ
เห็นตัวแล้วบ่ครับพ่อ
เห็นนะ เห็นปะ นี่มองตุ่มๆ
ครับพ่อ ฟึบ
ตัวไข่เนี่ยจะได้ตัวขึ้นหันไปกินเบ็ดแต่มันเด็กแล้วเด้ยังโหแรงบ่กบนี่ท่านเอามากินบ่เซอร์ไว้นี่ละ ปิดไฟก่อนพี่น้องเราเริ่มตา สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมพ่อน้อยซอยเดิมมายามเบ็ดกบครับกับลูกเขยครับ นี่ละสวนยางข้างบ้านมีได้ไก่เฮือนเนี่ยครับยางจะเฮือนมาประมาณ100 เมตรนี่ละ สวนยางเอานบนี่ละ เมื่อนั้นฝนตกลิ้นละมาการเห็น 4-5 ตัวกระโดดเข้าป่าเบิดสนามกะน้าวะ เสือเบ็ดจังมันละมากินจังมีดอกพี่น้องไปว่าแล้วก็ไปลุ้นครับ เปิดไฟก่อนบาด
กินข้าวแลงมึงแล้วพี่น้องมายามเบ็ด นำพ่อน้อยซอยเดิมครับผม
แต่ว่าเลี้ยวไปหลังแรก คือเรามีคือเนาะคันกงดงนี่
อ๋อนึกว่าจะถึง
<laughs> แต่ก็ต้องไปเบิ่งซะก่อนพี่น้อง
ครับต้องไปเบิ่งให้เห็น
ต่ำบดบ่นี่ ตอนเฮามาเซอกับมืดพอซุ่มแล้วเหรอเห็นหุ้งแน่มีแน่มีที่ใช้ไฟงมสาวมา โอ้มันย่อนต่ำโพดแต่นี่ลูก เดี๋ยวพอละมนๆขึ้นจังหน่อย
มันต้องให้มันแบบโดดขึ้นบ่ครับพ่อ
แม่นลูก เพราะเคย เสื้อระยะจากพื้นดินขึ้นมาคืบนึง ครับพี่น้องผู้เพิ่นซื้อมาก่อนแล้วว่าแนะนำก็เลยเอ็ดลองเบิ่งก็ได้ผลของเพิ่นอยู่เด้ แต่ว่าพี่น้องถนัดแบบเบิกเอาแบบนั้นล่ะครับพี่น้องซื้อเบ็ดกบ ไปลัดไปพี่ลูกบัดนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย
เอา
มีแม่นกบน้อยบ่รู้นะเดี๋ยว
ใส่ครับพ่อ
เห็นแต่ตาพี่วี่นะ
จัดละพ่อเฮา
ถ้ามีแม่นตากบกับแม่นน้ำเหมาะเด้อ
ปกติพ่อบ่ค่อยผ่านนะครับ
มีกบน้อยก็เขียดนั่น
กบครับพ่อ
นี่ดิ โอ้เขียดตัวใหญ่เถอะลูกเอาลงเป็นเพอ
จัดแล้วครับพ่อ
เห็นปะ นี่ดิเห็นบ่พี่น้อง แต่น่า
ฮึบ
เขียดอีโมครับ โอ้ตัวงามที่ได้เนาะ ขาเหลืองนี่ เห็นปะ <laughs> เห็นแล้วต้องเอาสักก่อนละพี่น้อง
ตามสเต็ป
ของอยู่ของกิน นี่ ไปบัดยามเบ็ดเอา ลางนึงว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละลูก
ใส่ ประมาณจักหลังครับพ่อครับ
20 กว่าหลังนี่แหละลูกมีได้เสือหลายก็ได้
อ๋อ20กว่าหลัง
โอ้โหมองในปลาซิวขึ้นมาหอดพี่ตัวนี้ไหมเห็นไหม
น้อยๆแข็งๆเลยตัวนี้ครับ ปลาเข็งบ่ครับ
ปลาซิว
ปลาซิว
แม่นปลาซิวใหญ่เลยลูก
ครับ
วาดหลายตัวได้ลูกว่ามันแห้งลูกโอ้ ถ้ามาเก็บไปมกเห็นบ่ มันฝนดีว่างหันแล้วมันขึ้นมาโอ้โห
หลังนี่พี่น้อง
เอาแล้วเอาแล้วบาดนี่
ออกอาการครับผม
โอ้ยโตกบแม่พี่น้องเอ้ยอ่อนสอนเด้
หอยต้องแจ้งเลยครับ
ว่ามันตัวใหญ่ <laughs> เพราะว่าขั้นเบ็ดทมเรามีตีงย้อนกบอยู่เด้เนาะ
ครับ
นั่นนะพี่น้อง เบ็ดโด่งบักใหญ่มากินเสย
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเฮา ใส่แมงดาตัวเป็นๆหอมๆซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
นะถือแล้วต้องเอา ขนาดตัวน้อยๆได้ลูกแขนสูงปานนี้มันโดดถึงเสียเด้
ขันตัวใหญ่
ระยะ
ใช่ครับพ่อครับบุ้งกลมนะครับ
เดี๋ยวก่อนเด้อ พี่น้องตัวกบ <laughs> สำเขียดอีโมน้อยกว่าเขียดโมโตบางยา นะเก็บเล็กผสมน้อยไปก่อนแล้ววะ
แต้มสองของเรา
นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อกันเด้อ
อันนี้สวนยางผู้ใดนี่ครับพ่อ
ส่วนยางเอาเนาะพี่น้องพอนี่ละ
ครับ
แต่เพิ่นคนโคราชพุ่นเด้โอ้มึงนี่ปลาซิว เพิ่นมา เอาพี่น้องพ่อนี่ละ มาเป็นเขยผู้ไทย
เคยคู่ผู้ไทย
ผู้เพิ่นไปปรับนาเฮาแล้วลูกผู้เอาแมคโครไปเอ็ดนาเฮา
ครับ
เพิ่นมีสวนยางโอ้มีมันเป็น10กว่าไร่มีจักอยู่นี่กว้างเติบเลย
ครับ
ไปหวาน รุ่นต่อพี่น้อง หลังนี่มีถือเนี่ย ไอ้กงดงอยู่
<laughs> เห็ดกงดง
หลังนั้น มาเฝ้าแล้วนั่นๆๆหามีท่านกินเหรอดิ
อุ้ย
ไปคูบเอาเลยแล้วรุ่นนะ
จัดครับพ่อ เมื่อกี้เห็นมันเพียบไปทางไหนบูหันครับ
นี่เด้ลูก เห็นแต่ตาพ่อว่ออยู่นี่ น่ะเห็นบ่ เห็นแล้วบ่ตำมันเด้
อ๋อเห็นแล้วครับพ่อกบหน่อยครับ
นี่แล้ว แม่นตัวซ้ำสูสีวังยาฮะละ ยังพี่น้องเบิ่งสะก้อนอย่างละคุบ นี่กำลังจะมากินเบ็ดครับพี่น้อง
นี่ว่าต้องกินครับ
ไว้เธอตัวใหญ่ๆโอ้มันยื้อร้อนแล้วสะพอ พุ่นน่ะเอาจนอิ่มเองเป้งบ้า <laughs> คือมีกินเบ็ดมากินแต่เนื้อเพิ่นนี่เนี่ยเลยแต่เบ็ดคอลออยู่ ฮะเดี๋ยวซื้อไว้เอาตัวใหญ่ก่อนละบัด
<laughs>
คือเ
ส่วนมากสิเป็นไส้กบประมาณนี้บ่ครับหรือว่า
สียงรถสร้างถัง
ครับ
พอเห็นมันนั่นนี่แม่นได้รู้รุ่นนี่
อืม
2 นิ้วกว่า3 นิ้ว2-3 ตัวพอปนไป
อืม
รุ่นมือนี้มีเห็น บัดมือนี้ผม มาเฝ้าเบ็ดกินเบ็ดรุ่นนี้เสย เมื่อนั้นกับตัวนึงเต็นเฮาคางโพนเฮ้นโมหก รุ่นต่อบาด
ติดบ่ครับพ่อ
มันมีที่ติดลูกแต่ว่ามันอยู่ต่างหาก
อ๋อ
มุดลงนี่แล้วนี่เด้เห็นแล้ว หลังลายอ้อยอยู่ เห็นบ่ลูก
ใช่ครับพ่อโอ้นี่เด้
นั่นแล้ว
พังตัวคันเทพ
ตัวสีใหญ่กว่าวังหันอยู่เด้นี่ ว้ามีท่านได้ไปกินเบ็ดเราได้เอาก้อนแล้วพี่น้อง
<laughs> เสร็จเลยครับ
นี่ เก็บเล็กผสมน้อย กบน้อยครับ ขึ้นนานใหญ่เลย
ฮะ
ห่วย อย่าห้องอย่าห้อง
<laughs>
เอาไปหาหมู
ตัวที่3เลยเนาะครับพ่อ
แม่นสามตัวนี้ โอ้มีแม่นแล้วเนาะเดี๋ยวไปเห็นเริ่มภาพที่แรกว่ามันตากบสัน เบิ่งแล้วมีแม่น หลังนี่ก็มีร่อนพี่น้องเลย ยังโหแรงบ่กบมีท่านเอามากินบ่เซอร์ไว้นี่ละ
ขั้นนั้นร้อนครับ
รุ่นต่อไป
ติดเบ็ดหรือว่านั่นครับพ่อ
เพราะว่ามันตากบเลยไกลๆคน
ได้แล้วครับพ่อเหมาะ
มีที่ติดเบ็ดนะมันอยู่ต่างหาก
อ๋อนั่นดีครับพ่อเป็นบ่ครับ
ขั้นมีกบกับข้างค้าสองอย่าง <laughs> เหลือก็นั่นกบ
โอ้ยเผือกแล้วอ๋อพ่อแยกไหมครับ
โอ้โดดละ โดดลงน้ำเลยนี่
เดี๋ยวไฟสองอันพอหน่อยจะสับสนตรง แย่งลงดินไปครับผม หลุนพี่น้องตัวนี้ตัวตึงๆอยู่เลยครับ
ตัวไข่เนี่ยอยู่ได้ตัวนี้
ครับ แต่ว่าน้ำใสๆนี่มุดลงน้ำนี่บ่มีฟิล
หอมมาทางนี้ลูก
ครับ
ส้นเบอร์ไหม
เนาะเห็นตัวแล้วบ่ครับพ่อ
เห็นล่ะ นี่มองตุนตูนนี่ นี่นะลูก เห็นปะ นี่มองตุนตูน
ครับพ่อ
เราได้เอาสักก่อนได้พี่น้องมันละไป นี่นะ
ฟึบ
ตัวไข่เนี่ยจะได้ตัวนี้ขึ้นหันไปกินเบ็ดเถอะมันเด็กแล้วเด้ <laughs> นี่ท่านได้ไปกินเบ็ดเอาก้อนพี่น้องเอ้ย มายามเบ็ดกบเพิ่งมาการกบ
<laughs>
เห็นแล้วก็เอาสักก่อนละ
ชิวๆครับผมมายาม
ถ้ามันมีกินเบ็ดเธอก็
ไปบอกว่าอย่าไปกินเบ็ด
เอาได้เอาหน่อยนี้ละ
หรือว่ามันกินจนอิ่มแล้วบ่ครับ
มีท่านได้กินเดี๋ยวลูกเหยื่อยังหอยอยู่
ครับ
อยู่นี่ว่ามันมีหลังนึงสิเลยล่ะ นั่นก็เหยื่อยังหอยอยู่มีท่านได้ร้อนอยู่ ฮะ มีท่านได้กินเหยื่อซ้ำเอาก่อน
<laughs> แล้วจะมีขอบเขตเฮาแต่อยู่สวนยางนี่บ่ครับหรือว่ามีหมดเลย
แม่น ล้ออันสวนมั่นเอ้ยเนี่ยสองหลังบ่
ครับ
อยู่ติดเดียวน่ะ นี่ก็เหยื่อมีทันได้ร้อน
น้ำพุ่นก็
แย่งหากบน้ำ แย่งหาสีไกลๆจังหน่อยเด้คันเฮาแย่งคืออะไรมันมุดน้ำก่อนไม่รู้มันมีเห็น
ครับ
มันลี้เฮาไว้เถอะเด้
ครับ พออีกแล้วครับ
กบน้อยครับนี่ซ้ำเขียดหน้าเขียดโม่นี่ละ จักละหาเห็นจังมีมุดลิบลงนี่ โอ้ อยู่ละแวกนี้แหละ ตั้งเจอหาเจอแล้วยังละเห็น เห็นตะมุดน้ำลิบโหลดทันดีนั่นนี่ลูกเห็นบ่ ไปแย่งพี่น้องมึงดูมีไปสิเลยดอก ลายอำอ้อยเย็น
โอ้ โหสนอยู่แบบยางเนียนเลยครับเห็นป่ะพี่น้องมั้งนะครับ เนี่ย
กบน้อยพี่น้อง
คือ
แต่ตัวไข่แน่จะได้ โอ้เลยมีท่านได้กินเบ็ดเนาะ กินมีกินก็ได้เอาละ
<laughs>
ตัวนึงพอเห็นอยู่แถวๆนี้นะมันเห็นพร้อมๆเดี๋ยวไปทาง ซูซีเดียวนี่ละเบิ่งตามัน ไปแล้วละพี่น้องเลย มันเห็นพร้อมเดี๋ยวสาดไฟไปเห็นแล้วมันบ้าตัดสินใจเมาตัวนี้แล้วว่าก่อน ถ้าเราโดดเข้าป่ามีได้น้ำแถวนะมีได้มองมุด หาตัวใหม่รุ่นตัวใหม่พี่น้องเลย
กบอุ้ยอีหลีดิครับพ่อ
แม่นอันนี้
มึงเยอะ
ขยะไปนะ เจ้าละเฮาป่าได้หันดิ
<laughs> แย่งไปเมื่อกี้ตาขิงขากไปนะพอหน่อยแนบไปกบ
โอ้
<laughs> พอแล้วพอแล้วครับพ่อพอแล้วพอแล้ว ตัวตึงอยู่ดิครับ
หอดน้ำมาแล้วนี่
โอ้โห
<laughs> เพื่อได้หอดน้ำแล้วลูกมีท่าน นี่โตนเขาปากอ้อยนี่ โอ้ พูดนะน้ำเพิงมาวับ โอ้มีท่านเลยพี่น้อง
โอ้ย ต้องเข้าใจว่าตาขิงคาก
โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูเด้ พอเหลียวเห็นค่อยกบแล้ว
<laughs>
เจ้านำก็มีท่านพี่น้องเอ้ย
มันตื่นไฟต่ำมันได้ไปก่อนครับเมื่อกี้
ท่านเห็นแล้วจ้องเลยสไปมีท่านเพิ่นเก๋อเด้
ครับ
นี่เด้พอเสือไว้มีมากินหลังนี่เฮ้ยในบ้าน เสือไว้ค้างน้ำนี่ เอาหาตัวใหม่ เดี๋ยวมันยังละมากินเบ็ดเธอเฮาดอก
โอ้ยแนมมานึกว่าตะกบ อึ่งหน่อยครับท่านผู้ชมครับผม อึ่งน้อยเคโล บ่เอามันดอกครับผม กบหน่อยบ่ครับพ่อ
จังว่ามีกบกับเขียดละลูก ก็น้อยคักแต่ละ ใช่ไหม เดี๋ยวลูก
ครับพ่อ
น้อยคักเนาะเพิ่นนี่เอาเพื่อมันไปเสียลูก
ปล่อยไปซะเนาะครับเนาะ
มัน มันน้อยกว่ามู
มันใหญ่ครับ
มีท่านได้อันนี้ปัดเลย เริ่มสีใหญ่กว่านี้ก่อน หวายเบ็ดมีถือพี่น้องเลย ได้หาการเอานี่แล้วอย่างไรได้กินมือนี่ จับบ่ลูกหอดใส่ละ
เขียดโม่ครับผมเขียดโม่
ไปสิเลยละลูก โดดเข้าป่าแล้วหลุดเฮเลยพี่น้องเลย โอ้ จากละเฮาซนมองเลยเห็นแต่จัดมาแถว
<laughs>
เฮาเบื่อไม่ไผ่แล้วล่ะ
โอ้ป่าไผ่ครับผม
ป้าไผ่ป้าย่าง
ครัวป่าไผ่ครับ
ป้าไม่ย่างพร้อมแล้วนี่ โอ้ดะ
โอ้มีหอดต้นย่างครับ
สวนเกษตร
สวนเกษตรเอยเย้าครับผม
<laughs> โครงการระยะยาวปลูกไม้ยาง
ก็ปลูกที่เดียวกันนะครับเพราะ
หลังนี้ก็มีสูตรเลย ที่เสเดินห้อยตอกตอนเนี่ยพี่น้องเอ้ย คือเป็นตะกบขึ้นมาดีแท้สนุกก็เลยเสื้อไว้ พอ กบมันอยู่แถวเรื่องป่านี่แล้วนะมีน้ำมีเพลือน้ำ อ้อมไปนี่แหละลูก อยากใหญ่หลายแท้ใหญ่แมงมุม
ลูกปลาดุกหน่อยบ่ครับพ่อ
แม่นลูกเด็กเล่นขึ้นไป โอ้มันขึ้นมาดินแล้วล่ะ บัดนี้มันน้ำแห้งมันจะโอยลงพี่น้องเลยฮะนะ ปลาดุกน้อยครับ นี่เลยนะ เราปล่อยลงหนองใหญ่ก่อนไว้ให้มันใหญ่ อ้าว มันยังละลงไปเองดอก มันขึ้นมาดินสวนมัน นั่งเยา
เสียงมาเฮาจะน้อยได้ครับพี่น้องครับผม
<laughs> คือเฮือนนั่นน้องไอดินแล้วนี่นั่นดิ <laughs> รถจอดอยู่นะ
บ้านน้องไอดินครับ
อันนี้ป้ายางไออินบ่ลอกเคเพชรล่ะครับเดี๋ยวไปคือตากบน้อยอยู่นะ
โอ้
มีกบกับเขตสองอย่างนี่แหละพี่น้อง
ว่าไม่ฟิว
ฮะพาไปรุ่นนำกันเด้อครับ
ใส่ครับพ่อ
อันนี้เห็นปะพอแงกไฟออก
อ๋อเห็นแล้วครับ
เอ้ยนั่นแล้ว
อันนี้ครับ
เขียดโม่ใหญ่ละมานี่หลังลายทำไทยอยู่นี่
เขาเขียนโม่ครับพ่อ
แม่นอีดีว่ะ
เฮ้ยนอนกูโดอยู่ครับเบื้องนี้ครับ
เนบเอ็ดเป็ดเยอะ
<laughs> นี่เป็ด
ครับ
ซับ
นี่ เอาพี่น้องเบิ่งกันนะ โชว์ด้านหน้าบางอย่างโชว์ด้านหลัง <laughs> ไม่รุดมือเสียล่ะ <laughs> ครับพี่น้อง ขาเลยไม่หุ้ย เขียดโม การ โอยกับเฮาวานแล้วได้ครับมันเบ็ดชาวกหลางนึงครับถือตัวเดียว แต่ใครแต่ว่าคุบมันได้นำ เดี๋ยวเบิ่งกันรอส่วนยางไอ้อินก่อนหาได้ตื่ม จิโกจิกี มาจิโกจิกีก็เฮาดีเห็นดิเห็นบ่ลูก
โอ้ตัวงามอยู่ด้วยครับพ่อ
ตัวใหญ่เด้เอ็ดเป็ดเย็น
พี่น้องมึงนะครับเดี๋ยวเด้อครับพ่อครับนี่ครับ
เขตอีโมพี่น้องโอ้หูเถอะเนาะ
<laughs>
เอาเสียเด้อมันไป
เป็นตัวดำๆเนาะครับเนาะ
มันก็แล้วแต่อันนี้มันปรับสีได้ตัว
พื้นเพเนาะครับ
มันปรับสีตามสภาพพื้นดิน
ครับ
ขั้นไปอยู่มองดินขาวๆเพิ่นก็เปลี่ยนเป็นสีอ่อนเหลืองๆขาวๆไป พอเห็นสองตาโอ้ข้างขาอันนี้มันรีป่าเห็นโตมันละ อันนี้เห็นบ่เรากระโปรงยาง ที่ข้างขา
กบใหญ่ครับกบใหญ่
<laughs> โอ้กระป๋องบ่อยู่หัวเริ่มมาโอ้ความตากบเพย
นี่กับบ้านน้องไอดินแหละครับผมบ้านน้องออมครับ นาสีนอนแล้วว่าครับนี่ปิดไฟมืดดึกคือแล้ว
นอนละบ่ไอ้ดินเลยบักการกบเด้อบักละ
เอาหอดบ้านแล้วครับ
หอดบ้านแล้วได้พี่น้อง
มืออื่นแผนเฮาคือ
ตัดกล้วยไว้มีท่านได้บ่ม ไปป่านนี้
ครับพ่อ
โอ้เอา มื้ออื่นพอละครับยังละสรุปผลให้เบิ่งเด้อมื้อนี้ได้จักตัวดอกมื้ออื่นยังท่าเบิ่งเนาะ
ครับ
เราไปยามยามมื้อเช้า
นี่ครับไส้นาจะเขานอนเรียบร้อยแล้วครับผมไส้ เปิดประตูให้ได้แล้วครับ เศร้าแล้วเด้ครับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ กำลัง ยืนเบิ่งพ่อว่าสิเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ค่ะ
<laughs>
เลาสิสร้างอิหยังอีกแล้ว
เห็นยังล่ะครับพ่อ
สวัสดีครับพี่น้องวันเราไปยามเบ็ดกบตอนเช้าครับพอดี เมื่อวานนี้มี FC เพิ่นมาจากอุดรครับ เพิ่นมาเห็นปูมะพร้าว เพิ่นว่ามันมีจะถือลักไปเลยเพิ่นเลยว่าเปลี่ยนแปลงใหม่ครับ เราว่าเฮือเนื่อง45องศาครับพี่น้อง คือด้านนี้เฮ้มันได้รับ
เนื่องก็แปลว่าเอียงค่ะ
เฮ้มันได้รับแสงทางที่โนยมันนี่ครับพี่น้อง ก็เลย
พ่อเพิ่
ละเปลี่ยนทรงมาโอ้ย้อนหาไหวตัวนี้ลูก
นว่า
นะเห็นว่าหามัน ปรุงแล้วเด้
โตสังเคราะห์แสงมันคือโตจาวในโตหน่วยบักพร้าวครับ ต้องให้มันโดนแสงครับ
เลยนะ เพิ่นว่าเขาปิ่นหาทางตะเงินเงินจักหน่อย มันละได้รับแสงอย่างสมบูรณ์45องศาประมาณนี้แหละเนาะ
ปิ่นทางนี้หรือว่าปิ่นอีกทางหนึ่งครับพ่อทางตะวัน
ทางนี้แหละลูกถือต้องละคือเฮาหงายตัวนี้ให้รับแสงลูก
ตกบ่ครับ
จะขุดหลุมจักหน่อยกัน แล้วก็เฮ้มันเฮ้มามันโผล่ดิน
ครับแบบว่างไว้คือจังแบบบ่ต้องปลูกบ่ต้องก้นลงลึกมันนะครับ
แม่น
พ่อเพิ่นว่า
เพิ่นว่าสานละ
วางไว้คือจังเฮาบ่ได้ตั้งใจปลูก <laughs>
ประมาณนี้แหละเนาะ
ครับ
วันนี้ก็เฮกขี้ดินอม
กินแล้วเด้อค่ะบักพร้าวคุณพ่อนะ
ตื่น ตื่นพนออกมาพนออกจากหน่อยก่อนเนาะ
หอมแซ่บค่ะ
หอมแซ่บขนาดว่าดีครับ
เพิ่นเอาบักพร้าวมาฝากนำ
ขอบคุณหลายๆเด้อไอ้ไผ่เอ้ยกับอันเอ้ยเพิ่นเลยก็ ลืมซื้อเราละเอ้ยนะ
คุณแม่ <laughs> คุณแม่จากญี่ปุ่น
พ่อกับละห้องเพิ่นเอ้ยแล้วเพิ่นเกิน 3-4 ปีนึง
เรียบร้อย
นี่45องศาบ่อายบาดนี่
เอาอันนั้นมาวัดจ้ำ
<laughs> จังหน่อยนึงจังหน่อยนึง <laughs> ฮะประมาณนี้ละ
พี่น้องครับผมมาหอดสวนยางเอาเด้ครับ
มีคือดอกพี่น้องเอ้ยยามมา10กว่าหลังแล้วมีท่านเห็นจักตูอยู่ครับมันมายามตอนเช้า
โอ้หมอก
เบิ่งป่าเลี้ยงลูก
ปลาลูกคอกไหมครับตัวยอดเลยหมอกหันครับ
ขาวมาบๆอยู่พุ่นนะ มันไปเป็นแพอยู่
พี่น้องครับยามเบ็ดตอนเช้าบ่ได้ครบยักโตแล้วครับผมเดี๋ยวสิพาไปสรุปผลอยู่บ้านนะครับ นี่ครับไทยบรรยากาศบ้านพ่อน้อยทางนี้มาให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับเริ่มบ้านพ่อน้อยเริ่มจากนี่แหละครับผมนายย่าไปหอดบ้านซ้ายอยู่ทางพุ่นครับผม
เอาไว้ถ้าแกงใส่ผักเด้อ
ว่าแล้ว
เบิ่งแหน่ดังไฟถ้าปิ้งกบค่ะ
นี่ได้ดอกพี่น้องในซ้ำเก่านี่แหละครับนี่ดิ
นะคะ มากินข้าวจี่ร้อนๆเค็มๆใหม่ๆค่ะ
โอ้คือไม่เดี๋ยวลูกมึงกันนะ ไปเสียดมือกัน
อันนี้ก็ตั้งใจแล้วค่ะมากินแบบนี้
มากินข้าวจี่พี่น้อง
<laughs> แบบบ่ท้าใคร
ถือไว้ลูก
เอาก็กินตามมีตามเกิดแล้วเฒ่าเฮ็ดจั่งใดหาบ่ได้
เค็ม
ยังหันล่องเบิ่งเดี๋ยว
เค็มบ่
แซ่บ
เออใคร
มาแล้วค่ะ
อาบน้ำไปนั่น
บ่ค่ะ นอนเฮาก็รู้ค่ะ
เขาท่าเคียบนะ
ได้แต่อันเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องเฮ้เด้ได้เท่านี้ละ
ว่าคำนี้ก็อิ่มแล้วพอ
ป่นเชื่อมะเขือบ่
แกงใส่ผักก็ได้
เสือเบ็ดกบคือตัวเดียวนึงได้เมื่อคืนนี่ก็ได้พี่น้อง ที่ได้ก็คูบเอาดอกครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
นี่หน่อยฮะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับมื้อนี้ผมพ่อน้อยซอยเดิมออกไปยามเบ็ดเช้านี้กับลูกเขยมีชื่อจักโตแต่ว่าได้อันการเมื่อคืนนี่แหละครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
หาอยู่หากินเนาะกับมือหมานมือบ่แล้วพอได้
ตนพอแท้
พอได้ป่นน้อยๆเก่า เสือเบ็ดเสาก็หลังได้เท่านี้แหละพี่น้อง